ในวันนี้คุณผู้ฟังผมอาจจะมาเป็นแนวแปลกสักหน่อย อาจจะไม่ได้เป็นการสรุปใจความสำคัญจากหนังสือ แต่วันนี้ครับผมมี เก้า บทความจากหนังสือ สวัสดีคนสำคัญของซองฮักกยอง มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ เริ่มแรกเลยครับ คุณซองฮันกยอง ถ้าเกิดผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เขาเขียนเอาไว้ว่า เราทุกคนบนโลกใบนี้เนี่ยต่างมีชีวิตโดยที่เราเนี่ยได้พบเจอกับคนที่มีคุณค่าอยู่บนโลกใบนี้มากมาย แต่เรากลับไม่เคยมองเห็นมันเลย เพราะว่าเราไม่เคยได้มองเข้าไปในภายในให้มันละเอียด และเรามักจะเลยผ่านมันไปเฉยๆ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการที่เราเนี่ยไปตัดสินคนอื่นโดยที่เราเนี่ยยังไม่ได้เห็นภายในของเขาเลย บางทีเราจะเห็นแค่รสนิยมการแต่งตัวของเขาหรือว่าเทสในการแต่งหน้าหรือเลือกเครื่องประดับ แต่เราก็ยังไม่เคยเห็นจริงๆเลยว่าเขานั้นเป็นคนยังไง แต่เราก็ตัดสินเขาไปแล้ว แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่ามันมีอยู่คนคนหนึ่งที่เรามักจะตัดสินเขาอยู่ตลอดเวลา คนคนนั้นมันก็คือตัวเราเองครับ โดยผมขอมาเริ่มที่บทความอันแรกนะครับ ที่ผมนำมาจากหนังสือ บทความนี้ครับมีชื่อว่า เอื้อมถึงหัวใจของอีกฝ่ายครับ บทความนี้ครับเขียนเอาไว้ว่า เด็กหนุ่มชื่นชอบการเปิดหน้าต่าง ส่วนเด็กสาวชื่นชอบสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ลอดผ่านบานหน้าต่างที่เปิดทิ้งไว้ เด็กหนุ่มไม่อาจเข้าใจเด็กสาว เพราะเขามีนิสัยเงียบขรึม สุขุม ส่วนเด็กสาวเองก็ไม่เข้าใจเด็กหนุ่ม ถ้าทั้งสองยังคงดึงดันกับความคิดแบบนี้ ต่างฝ่ายก็คงไม่อาจเข้าใกล้กันได้ตลอดไป แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้พลังมากมายสำหรับการเริ่มต้นทำความเข้าใจอีกฝ่าย ตอนเปิดหน้าต่างแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้มีความสงบสุขเหมือนกับยามปกติ แต่สายลมที่พัดผ่านเข้ามาอาจช่วยปลอบโยนเราได้ แล้วตอนที่เราปิดหน้าต่าง แม้มันจะไม่ได้มีลมเย็นผ่านเข้ามา แต่เราก็อาจจะพบกับความสงบแบบที่เราไม่เคยเจอ เป็นการค้นพบข้อดีและข้อเสียของอีกฝ่าย ที่มีค่านิยมแตกต่างจากเรา ในบทความแรกนี้ครับ ก็จะกล่าวถึงการที่เราเนี่ยจะไม่อาจเข้าใจผู้อื่นได้เลยหากเราไม่เคยเจอหรือไม่เคยทำหรือไม่เคยพบกับสิ่งที่อีกฝ่ายเคยเจอ เรื่องนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับคู่รักเสียเป็นส่วนใหญ่ ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่ใช่กูรูด้านความรัก ผมไม่มีแฟน แต่มันอาจจะเป็นอย่างนั้นครับ ฝ่ายหนึ่งอาจจะเคยเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างมา ทำให้เขามีมุมมองและค่านิยมที่เป็นในแบบของเขา ส่วนเราก็มีสถานการณ์หรือชีวิตบางอย่างที่ทำให้เรามีมุมมองหรือค่านิยมในแบบของเรา แต่พอนำมันมารวมกันแล้วเนี่ยครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับ แต่มันจะอยู่ด้วยกันได้ก็ต่อเมื่อเราต่างคนต่างลองมองผ่านมุมมองของอีกฝ่าย ลองเข้าใกล้และเข้าใจความคิดของอีกฝ่าย ลองคิดดูว่าถ้าเป็นเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะคิดยังไง หรือถ้าเป็นเขามาเจอในสถานการณ์แบบเดียวกันกับเรา เขาจะรู้สึกยังไง การจะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ครับ มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้โดยปราศจากความพยายามครับ เราจะต้องพยายามที่จะคิดดูว่า เอ๊ะ อีกฝ่ายเนี่ยเขาเป็นยังไง เขาเจอสถานการณ์แบบไหนมา เขามีมุมมองแบบไหน ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยที่จะเข้าใจศึกษาหรือว่าไม่ได้พยายามที่จะเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆ มันก็มีโอกาสสูงมากครับที่เราจะตัดสิน แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจว่าจริงๆแล้วข้างในเขาเป็นยังไง เราเห็นแค่สิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาเป็น แล้วเราก็ตัดสินไปแล้วว่าสิ่งนั้นที่เขาทำมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรอยู่บ้าง และแน่นอนครับ เรื่องนี้มันก็คงจะไม่ได้ใช้ได้กับแค่เรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหน เป็นหัวหน้างาน เป็นลูกทีม เป็นครู เป็นนักเรียน เป็นเพื่อน ใครก็ตามแต่ครับที่คุณมีความสัมพันธ์ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เปิดหน้าต่างไว้ตลอดเวลา แล้วไม่เคยที่จะปิดหน้าต่างเลยเนี่ยครับ คุณอาจจะไม่สามารถรับรู้ได้ว่าความสงบสุขจากการปิดหน้าต่างมันเป็นอย่างไร แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ปิดหน้าต่างมาโดยตลอด แล้วไม่เคยจะเปิดหน้าต่างออกไปรับลมเย็นหรือแสงแดดของธรรมชาติเลย คุณก็ไม่สามารถเข้าใจได้หรอกครับว่าความรู้สึกที่ได้สัมผัสกับธรรมชาตินั้นมันเป็นอย่างไร ต่อไปครับ บทความที่สอง บทความนี้ครับมีชื่อว่าปลอบโยนครับ การบอกวิธีลุกให้กับคนที่ไม่แม้แต่มีเรี่ยวแรงที่จะลุก หรือการสอนวิธีกลั้นน้ำตาให้กับคนที่ทรุดตัวลงนอนร้องไห้ มันไม่ใช่การปลอบโยนที่ถูกต้อง สิ่งที่จำเป็นของคนที่กำลังทรมานกับความเจ็บปวดเหล่านี้ คือเรี่ยวแรงสำหรับการอดทนในวันนี้ การปลอบโยนอีกฝ่ายอย่างแท้จริง คือการมีหัวใจที่อ่อนโยนและจริงใจ ไม่ใช่การใช้คำพูดที่เลิศหรู แต่เราจะใส่ไออุ่นที่เรียกว่าความจริงใจลงไปในหัวใจของใครบางคนได้หรือเปล่า นั่นต่างหากคือการปลอบโยนที่แท้จริง คุณผู้ฟังเคยเจอสถานการณ์ที่ตัวเองรู้สึกย่ำแย่มากๆบ้างไหมครับ แบบมันรู้สึกแย่มากๆจนบางทีก็ถึงขั้นกับว่าร้องไห้ไม่ออก แต่ในช่วงระยะเวลานั้นครับ ในช่วงขณะนั้นขอเพียงแค่มีใครสักคนมานั่งอยู่ข้างๆเราโดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้ แค่นั้นมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกได้รับการปลอบโยนแล้วใช่ไหมครับ นั่นแหละครับที่เขาเรียกว่าความจริงใจ การปลอบโยนมันไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูดครับ เราไม่จำเป็นต้องพูดเลยก็ได้ มันอาจจะเป็นเพียงแค่การแสดงอากัปกิริยาเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เขาเห็นว่าเรานั้นกำลังใส่ใจและจริงใจกับเขา เรานั่งอยู่ข้างๆ นั่งอยู่เป็นเพื่อนเขา นั่งอยู่กับความรู้สึกของเขาโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร นั่นแหละครับ มันคือการปลอบโยน การปลอบโยนมันคือการจริงใจ การพยายามเข้าใจอีกฝ่าย การอยู่เป็นเพื่อน การอยู่ข้างๆ โดยที่บางครั้งเราก็ไม่ต้องทำอะไร แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีเลยก็คือความจริงใจครับ มันคือยาชั้นเลิศที่สามารถใช้ในการปลอบใจได้ครับ ต่อมาครับ บทความที่สาม เส้นทางของเรา เพราะเราไม่รู้ว่าจะก้าวเดินไปด้วยเหตุผลใด เราจึงพยายามที่จะปรับตัวเองให้เหมาะสมกับระดับความเร็วของผู้อื่น เพราะเราไม่ชัดเจนว่าเราต้องพุ่งตัวออกไปณที่ใด จึงเชื่อว่าความคิดของผู้อื่นจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ใช้ชีวิตเฉกเช่นคนทั่วไปเสมอมา จนเราถูกความหวาดกลัวเข้ากลืนกิน ใครๆต่างก็มีช่วงเวลาที่หลงลืมจุดโฟกัสของตัวเองไป เรามัวแต่ใส่ใจกับคนอื่น จึงไม่ได้มองเข้าไปข้างในสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆ การมีชีวิตในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง เราต้องแต่งแต้มสีสันที่เลือนลางของตัวเราเองไปเรื่อยๆ มันคือตอนที่เราเนี่ยชัดเจนกับคุณค่าของสิ่งที่เราต้องการ ตอนที่เราเชื่อมั่นในคุณค่านั้น และตอนที่เรากล้าป่าวประกาศให้โลกรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองปรารถนาไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นปรารถนา ตำแหน่งที่เรากำลังยืนอยู่อาจจะแตกต่างจากคนอื่น แต่มันไม่ได้แปลว่าเรานั้นล้าหลังคนอื่น แต่มันแปลว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปยังสถานที่อื่นที่เป็นที่ที่เราต้องการจะไปจริงๆต่างหาก ในบทความนี้ครับสำหรับใครหลายคนที่กำลังหลงทางและไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยกำลังเดินไปอยู่ในทิศทางไหนหรือเดินอยู่บนจุดไหนของเส้นทางชีวิต ผมก็อยากขอให้ทุกท่านใจเย็นๆครับ แล้วลองสำรวจตัวเอง ไม่ต้องไปสำรวจผู้อื่นครับ คนอื่นเขาก็เดินไปตามเหตุตามปัจจัยตามปรารถนาของเขาที่เขาอยากจะไป คนคนหนึ่งที่คุณควรจะใส่ใจมากที่สุด นั่นคือตัวคุณเองครับ เป้าหมายที่คุณตั้งไว้มันอยู่ตรงไหน จุดที่คุณอยากจะไป ความฝันที่คุณอยากจะมีความสำเร็จในรูปแบบของคุณที่คุณอยากจะเป็น มันไม่จำเป็นต้องตรงตามค่านิยามของคนอื่น มันไม่จำเป็นต้องตรงตามค่านิยามของใครเลยก็ได้ครับ บางทีครับ คนอื่นเขาอาจจะเดินไปข้างหน้า แต่คุณอาจจะเดินไปข้างหลัง คนอื่นจะเลี้ยวซ้าย คุณอาจจะเลี้ยวขวา ถ้าถามว่ามันผิดไหม แน่นอนครับว่ามันไม่ได้ผิด เพราะว่าเป้าหมายของคุณที่คุณจะเดินไป มันอาจจะอยู่ข้างหลังก็ได้ คุณอาจจะเลือกเดินตรงไปหรือเดินย้อนกลับมา ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนครับ ขอให้คุณรู้ไว้เสมอครับว่าคุณกำลังเดินไปบนเส้นทางของตัวคุณเอง สิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นจริงๆคือ ไม่ใช่ว่าเส้นทางที่คุณกำลังเดินเนี่ย มันแปลกหรือประหลาดไปจากเส้นทางของคนอื่น แต่สิ่งที่มันสำคัญคือ คุณรู้หรือยังว่าคุณอยากจะเดินไปที่ไหน บทความที่สี่ครับ ก้าวเข้าหากัน เราไม่อาจล่วงรู้ถึงความเจ็บปวดที่ซ่อนเร้นของคนบางคนได้ เรื่องราวของแต่ละคนที่เก็บซ่อนไว้ภายในใจ เราอาจจะจดจำความเจ็บปวดของคนที่ผ่านเลยไปในชีวิต คนที่เคยใช้ช่วงชีวิตช่วงหนึ่งร่วมกับเรา และตอนนี้ก็ได้กลายเป็นคนที่มีความหมายสำหรับใครบางคน เราต่างเก็บงำความเจ็บปวดของกันและกัน แล้วเดินไปยังเส้นทางแห่งความสุขของแต่ละคน ความรักมาพร้อมกับความเจ็บปวด หากเราไม่พร้อมจะรับมือกับความเจ็บปวด สุดท้ายแล้ว เราก็คงไม่สามารถมอบหัวใจที่เต็มไปด้วยรักให้ใครได้เลย ความรักมาพร้อมกับความเจ็บปวดครับ คนบางคนผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา แล้วก็ผ่านไป ช่วงที่เขาผ่านเข้ามาแล้วเขาผ่านออกไป ช่วงก่อน ระหว่าง และหลังจากที่เขาผ่านไปแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดอยู่บ้าง แน่นอนครับว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เจ็บปวดมากกว่ากันเสมอ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ เราทั้งสองคน เราต่างก็เก็บงำความเจ็บปวดของกันและกัน แล้วเดินไปยังเส้นทางแห่งความสุขของแต่ละคน ไม่ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหน ไม่ว่ามันจะรู้สึกทรมานเพียงใด สุดท้ายแล้วเราก็จะเดินไปบนเส้นทางของความสุขของตัวเราครับ แต่ถ้าเกิดหากว่าคุณเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะรับมือกับความเจ็บปวด นั่นก็หมายความว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมรับมือกับความรักอันสวยงามก็ได้ครับ เพราะสุดท้ายแล้วหากเราไม่พร้อมที่จะรับมือกับความเจ็บปวด เราก็คงไม่สามารถมอบหัวใจให้ใครได้เลยครับ บทความที่ห้าครับ เศษเสี้ยวที่เหลืออยู่ การที่เราไม่อาจทำให้ความรักคงอยู่ถาวร มันไม่ได้หมายความว่าความสุขที่เคยสั่งสมในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะกลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่าเสียทั้งหมด ความสัมพันธ์ที่เคยแบ่งปันความเศร้าให้กัน มอบรอยยิ้มให้กัน สิ่งต่างๆเหล่านั้นครับ เราเรียกมันว่าความทรงจำ ในโลกใบนี้ครับ มีหลายสิ่งที่เราวางทิ้งไว้ โดยที่เพิ่งรู้ว่าเราเคยมีสิ่งที่สวยงามอันเป็นนิรันดร์อยู่ ต่อให้สิ่งต่างๆห่างไกลออกไป เราก็ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธความทรงจำเหล่านั้น เราจำเป็นที่จะต้องละทิ้งสิ่งต่างๆที่เคยรักในช่วงเวลาหนึ่งเอาไว้ เรียนรู้ที่จะไม่ตัดสินความรักในช่วงเวลานั้นด้วยความปวดร้าวในตอนนี้ แล้วช่วงเวลาอันยาวนานก็ผ่านพ้นไป ตอนนี้เธอช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหม ช่วยสอนให้ฉันไม่ทำตัวคล้ายคลึงกับเธอไปเรื่อยๆ ทั้งที่ไม่ได้รักอีกต่อไปแล้ว บทความนี้ครับ เศษเสี้ยวที่มันเหลืออยู่หลังจากการเลิกลาครับ สิ่งนั้นมันคือความทรงจำครับ แน่นอนเมื่อเราเลิกลากันไปแล้วเนี่ย มันอาจจะรู้สึกเจ็บปวด ไม่อาจนะครับ มันรู้สึกเจ็บปวดแน่ๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังเหลืออยู่เลยก็คือความทรงจำครับ และบางครั้งมันก็เป็นความทรงจำที่ดีมากๆ หรืออาจจะเป็นความทรงจำที่น่าประทับใจมากๆ และมันไม่ได้มีเหตุผลเลยครับ ที่เราจะต้องลืมสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรา แม้เราจะต้องแยกทางจากกัน แต่สิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นไปแล้วถูกไหมครับ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องที่เลวร้ายไปเสียทั้งหมด และมันอาจจะมีบางแง่มุมครับ ที่เราเริ่มกลายไปเป็นแบบเดียวกันกับคนที่ต่างฝ่ายต่างค่อยๆเดินถอยออกมา ซึ่งการเป็นแบบนั้นมันก็ไม่ได้แย่ครับ เพราะมันอาจจะมีแง่มุมบางอย่างที่เราชอบในตัวเขา และเราเห็นว่ามันดีมีประโยชน์ เราจึงนำมันมาปรับใช้กับตัวเราเอง และมันไม่ใช่เรื่องแย่เลยครับ ที่มันเป็นแบบนั้น เรียกได้ว่ามันแทบจะเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำครับ ที่เขาได้ทิ้งเศษเสี้ยวบางสิ่งบางอย่างไว้ให้กับเรา ต่อไปครับบทความที่หก Crying ทุกวันนี้ครับ การเก็บซ่อนความรู้สึกเจ็บปวด กลายเป็นเรื่องที่ปกติ ถ้าเกิดว่าเราครับสามารถเปิดเผยกับใครได้ว่าตัวเรานั้นเจ็บปวดในเวลาที่เราเจ็บปวดได้ มันก็คงจะรู้สึกเบาใจขึ้นมามาก แต่การเฝ้ามองอยู่ข้างๆคนที่หลบซ่อนความเจ็บปวดของตนไว้นั้น เป็นเรื่องที่ทนได้ยากจริงๆ มันอาจจะเป็นเพราะโลกของเราครับ สังคมของเราในทุกวันนี้ เราถูกผลักดันให้ต้องเป็นผู้ใหญ่ทั้งที่ใจของเรานั้นยังโตได้ไม่เต็มที่ การที่เราต้องอดทนต่อความเจ็บปวด มันอาจจะฟังดูเท่หรือดูโก้เก๋ แต่มันอาจจะไม่ใช่การรักษาที่ทำให้เรานั้นเข้มแข็งขึ้นได้ มันคงไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าเกิดบางครั้งเราจะระบายความเจ็บปวด แม้เราจะไม่สามารถระบายความรู้สึกกับคนอื่นๆได้ แต่การปล่อยให้เด็กน้อยตัวเล็กๆที่มีชื่อว่าตัวเราเองเนี่ยครับ ได้รับรู้ถึงความรู้สึกเจ็บปวดของเรา นั่นก็เป็นเรื่องที่น่าอบอุ่นใจไม่ใช่น้อยเลยครับ บางทีการเป็นผู้ใหญ่อย่างแท้จริง มันอาจจะเป็นการเรียนรู้ที่จะร้องไห้อย่างกล้าหาญในเวลาที่ควรร้องไห้ ไม่ใช่การอดกลั้นไม่ให้ร้อง พออ่านบทความนี้แล้วก็เหมือนรู้สึกได้หันกลับมามองย้อนตัวเองเหมือนกันนะฮะว่าบางทีเราก็ทนเข้มแข็งในสถานการณ์ที่เราไม่จำเป็นจะต้องเข้มแข็งก็ได้ เราบอกกับตัวเองว่าเราจะต้องแข็งแกร่ง หรือเป็นคนที่มีหัวใจดั่งหินผา ไม่อ่อนไหว ไม่ไหวติงกับสิ่งใด แต่การเป็นแบบนั้นมันดีแล้วจริงๆหรอ?
บทความที่เจ็ดครับ เห็นแก่ตัว เมื่อเราเดินอยู่บนเส้นทางที่เรียกว่าชีวิต เราจะได้พบเจอกับผู้คนที่อยากเดินไปด้วยกันจนสุดทาง และเดินเข้าไปใกล้พวกเขาเหล่านั้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ บางครั้งเราก็คาดหวังสิ่งต่างๆมากมายจากความรู้สึกที่ลึกซึ้งที่พุ่งตรงไปยังพวกเขา เราต่างเรียกร้องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากอีกฝ่ายโดยที่เราก็ไม่รู้ตัว และอ้างว่านั่นคือความรัก ซึ่งพฤติกรรมเช่นนี้อาจทำให้เปรียบได้กับสัมภาระขนาดใหญ่สำหรับอีกฝ่าย บทความนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนกับให้เราได้มาพิจารณาว่าสิ่งที่เรามีเนี่ย มันคือความรักจริงๆหรือเปล่า เออ พอพูดอย่างนี้แล้วมันก็น่าคิดนะ เพราะว่าความรักจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วมันคือการให้ใช่ไหมครับ แต่แน่นอนว่าเราอาจจะไม่สามารถเป็นผู้ให้ได้ตลอดกาล เราต่างก็เป็นผู้ให้และผู้รับในระดับที่เท่าๆกัน แต่หากว่าเราเป็นฝ่ายที่เรียกร้องสิ่งต่างๆ จากคนที่เราเรียกว่าคนรักเนี่ย ไอ้แบบนั้นที่เรามีให้เขามันเรียกว่าความรักหรือความเห็นแก่ตัวกันแน่ บทความที่แปดครับ คนที่ควรรักษาเอาไว้ ยิ่งเวลาผ่านพ้นเลยไปครับ คนที่ยินดีกับเรื่องดีๆของเราเนี่ยด้วยใจจริงก็จะลดลงไปเรื่อยๆ และพอความยากลำบากของเราเพิ่มมากขึ้น เวลาว่างสำหรับการขอให้ผู้อื่นมีความสุขจากใจจริงของเราก็ยิ่งลดลงเช่นกัน แต่ก็ยังมีบางคนครับ คนที่ขอให้คนที่มีความหมายสำหรับพวกเขาเนี่ยมีความสุขด้วยใจจริง คนเหล่านั้นครับ คือคนที่ยินดีกับเรื่องดีๆของผู้อื่น ราวกับเป็นเรื่องดีของตัวเอง แม้ว่าตัวเองนั้นจะยืนอยู่ตรงทางลาดชัน แต่เขาก็ยังยกนิ้วโป้งให้กับคนที่เดินขึ้นไปถึงยอดเขาได้ก่อนเขา คนแบบนี้เป็นคนที่เราควรเก็บรักษาไว้ ไม่ใช่หรอ คุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับที่ว่ายิ่งโตขึ้นเพื่อนยิ่งน้อยลง ผมว่าบทความนี้น่าจะสื่อได้ประมาณนั้นเลยครับ เมื่อเราโตขึ้นครับ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น คนที่เขาจะยินดีกับเรื่องดีๆของเราเนี่ยครับ มันก็จะมีลดลงไปเรื่อยๆ แล้วพอเราต้องเผชิญกับความยากลำบาก ต้องเผชิญกับวิกฤต เราก็คงไม่มีกระจิตกระใจจะไปอวยพรขอให้ผู้อื่นโชคดีหรอกใช่ไหมครับ แต่มันก็จะมีอยู่คนบางคนครับ บางคนที่เขาสามารถอวยพรให้คนอื่นมีความสุขกับชีวิตด้วยใจจริงของเขา บางคนที่เขาใช้ชีวิตของตัวเขาเอง ในขณะเดียวกันก็เขาอาจจะเจอปัญหาหรือเจอมรสุมอะไรของเขาอยู่ก็ได้ แต่เขาสามารถยิ้มแล้วก็ให้กำลังใจหรือขอให้คนอื่นเนี่ยมีความสุขจากใจจริงของเขาได้ คนแบบนี้ช่างเป็นคนที่มีเสน่ห์และน่าคบหาจริงๆครับ น่าเสียดายครับตรงที่คนเหล่านี้เนี่ยน่าจะหายากมากๆ ตอนแรกผมจะพูดว่าน่าจะหายากไปสักหน่อยแต่เขาคงจะหายากจริงๆล่ะครับ ต่อไปครับ บทความที่เก้า ความกล้าที่จะก้าวเดินตามลำพัง ตัวเอกของละครที่มีชื่อว่าชีวิตครับ ตัวเอกตัวนั้นมีชื่อว่าตัวเราครับ ไม่ใช่ใครอื่น ไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่ต่อหน้าการเลือกที่สำคัญ คงจะดีครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่กลัวที่จะเลือกบางสิ่งบางอย่างสำหรับตัวคุณเอง ผมหวังว่าเรื่องราวที่เราไม่อาจเลือกเส้นทางที่ต้องการได้เพราะจิตใจอันลึกซึ้งที่มีต่อคนสำคัญนั้นจะไม่เกิดขึ้น แน่นอนครับว่าคนสำคัญเหล่านั้นเนี่ยความจริงแล้ว พวกเขาทุกคนก็คงคาดหวังว่าทางเลือกต่างๆนั้นจะนำมาซึ่งความสุขในชีวิตอย่างแท้จริง แต่บางครั้งครับ ความกังวลที่พวกเขามี ความกังวลที่มันเบ่งบานด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก ก็อาจทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถสนับสนุนการเลือกเส้นทางของเราได้ และเมื่อพวกเขาไม่อาจสนับสนุนการตัดสินใจของเราได้ ในตอนนั้นการเชื่อในการเลือกเส้นทางของตนและก้าวเดินต่อไปอย่างแน่วแน่ แม้ว่าเส้นทางมันจะไม่ได้ง่ายเหมือนดังที่คิด ณ ตอนนั้นครับ สิ่งนั้นสำคัญที่สุดแล้ว จงก้าวเดินต่อไปด้วยใจที่สงบนิ่ง และขอให้จดจำความจริงที่ว่าความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของเขาอยู่ที่ตัวเขาทั้งหมด และความรับผิดชอบในการเลือกเส้นทางชีวิตของเราก็อยู่ที่ตัวเราทั้งหมด แม้บางครั้งการเลือกเส้นทางของเราอาจจะทำให้เขาต้องรู้สึกหวาดกลัวไปบ้าง แต่ถ้าเกิดเรามีความกล้าที่จะโอบกอดมันเอาไว้ด้วยตัวเราเอง นั่นหมายความว่า ไม่ว่าเราจะเลือกเส้นทางแบบใด สิ่งนั้นมันก็สามารถเป็นไปได้ทั้งหมดครับ ผมเชื่อครับว่าคุณผู้ฟังหลายคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าเด็กที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นแล้วกัน ผมเองก็คนหนึ่งนะครับ แล้วในบางครั้งการที่เราจะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง เอาไว้เห็นภาพชัดๆเลยคือการตัดสินใจเข้ามหาลัย ในบางครั้งมหาลัยที่เราอยากเข้าหรือคณะที่เราอยากเรียน มันก็ไม่ได้ตรงกับที่ผู้ปกครองอยากจะให้เราเรียน ถูกต้องไหมครับ ในตอนนั้นครับ ถ้าเกิดว่าคุณคิดแล้วพิจารณาแล้ว และไต่ตรองดูแล้วว่าเส้นทางที่คุณกำลังจะเลือกนั้นคือเส้นทางสำหรับตัวคุณเอง มันคือเส้นทางที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในรูปแบบของคุณ ขอให้คุณตัดสินใจที่จะเดินไปบนเส้นทางนั้นอย่างแน่วแน่ด้วยจิตใจที่สงบนิ่งครับ แม้ว่าการตัดสินใจนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ผู้คนที่รักคุณเนี่ยต้องรู้สึกหวาดกลัวหรือหวาดเสียวไปบ้าง แต่คุณต้องอย่าลืมนะครับว่าตัวคุณคนนี้เนี่ยคือตัวเอกของละครที่มีชื่อว่าชีวิต คุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตตามเหตุตามปัจจัยตามความปรารถนาของคุณ ส่วนความคาดหวังที่คนอื่นตั้งไว้ให้กับคุณ มันคือสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบด้วยตัวเขาเองครับ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้องหรือคนรักของเรา เมื่อเขาตั้งความคาดหวังกับเรา ความรับผิดชอบต่อความคาดหวังนั้น มันอยู่ที่ตัวเขาครับ ไม่ใช่อยู่ที่ตัวเรา สิ่งเดียวที่เราจะต้องรับผิดชอบครับ มันคือการเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเราเอง แม้บางครั้งสิ่งที่เราต้องการอยากจะเป็น อยากจะเลือก มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาเนี่ยปรารถนาจะให้เราเลือก แต่เมื่อเราคิดวิเคราะห์แล้ว พิจารณาแล้ว ไตร่ตรองแล้วว่านี่คือเส้นทางที่เราอยากจะเลือกเดินไปจริงๆ ก็ขอให้ทุกท่านเลือกเดินไปบนเส้นทางนั้นครับ แม้ว่ามันจะมีความหวาดกลัวรออยู่เบื้องหน้า แต่ขอให้เราครับกล้าที่จะโอบกอดความกลัวเหล่านั้นเอาไว้ แม้ว่าเราจะต้องก้าวเดินไปอย่างโดดเดี่ยว ก้าวเดินไปอย่างลำพัง ก็ขอให้ก้าวเดินต่อไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีความกล้าที่จะโอบกอดความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ นั่นหมายความว่าไม่ว่าเส้นทางใดก็ตามครับที่เราเลือก เส้นทางนั้นมันสามารถเป็นจริงได้ครับ All our dreams can come true if we have the courage to pursue them. ทุกความฝันของเราสามารถเป็นจริงได้ หากเรามีความกล้าที่จะไล่ตามมันครับ การรักคนอื่นครับ มันช่างเป็นเรื่องที่สวยงาม แล้วก็เป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่สิ่งที่มันยากยิ่งกว่านั้นคือการรักตัวเองครับ ความอยากที่จะเป็นคนที่ดีกว่าเดิม และความรู้สึกผิดหวังที่ตัวเองทำสิ่งต่างๆออกมาผิดพลาด หรือทำได้ไม่ดีพอ มันคงจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะละเลยตัวเองได้มากที่สุด ด้วยท่าทีที่แสดงออกมาว่าเรานั้นไม่ดีพอจนยากที่จะยอมรับได้ แม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่เราละเลยตัวเองครับ แต่เมื่อถึงเวลานั้น การที่เราไม่หลงลืมผู้คนมากมายที่มีความหมายและคอยอยู่เคียงข้างเรามาตลอดเนี่ยครับ ก็เป็นเรื่องที่ดี ถ้าเกิดในตอนนั้นในตอนที่เรารู้สึกเจ็บปวดมากๆ และเรายังไม่สามารถโอบกอดหรือโอบรับตัวเราเองไว้ได้ ไม่แน่ครับ การที่เราโอบกอดคนอื่นและให้คนอื่นมาโอบกอดเราอีกทีนึงเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถมองเห็นคุณค่าหรือรักตัวเองขึ้นมาได้ แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลประการใดก็ตามครับ ขอให้ทุกท่านรู้เอาไว้ว่า เราเป็นคนที่มีความหมายมากพอต่อตัวเราเองเสมอ เราเป็นคนที่มีความหมายมากพอที่เราจะรักตัวเองได้เสมอ และความรู้สึกขอบคุณจากใจจริง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกขอบคุณจากตัวคุณเองหรือจากผู้อื่น มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงนั้นได้อย่างแน่แท้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟังสำหรับพอดแคสต์ episode นี้ก็หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้อะไรบางอย่างกลับไปนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ความรู้อะไรบางอย่างกลับไปเลย แต่ผมก็ขอให้พอดแคสต์ episode นี้เนี่ยได้ฮีลใจท่านผู้ฟังที่กำลังรู้สึกเหนื่อยล้าและละเลยตัวเองอยู่นะครับ ระหว่างที่ผมอ่านเนี่ยมันก็มีหลากหลายจุดครับที่ชวนให้พยักหน้าตามเบาๆ แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นหนังสือ How to ที่จะมามอบความรู้ให้เราเนี่ยได้รักตัวเอง แต่ก็เป็นหนังสือที่อ่านแล้วสบายเหมาะกับคนที่อยากได้บรรยากาศชิลๆ ใช้ชีวิตแบบผ่อนคลายและได้ทบทวนตัวเองบ้าง โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเคี่ยวกรำตัวเองหรือเข้มงวดกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับ อ้อ แล้วก็อย่าลืมที่จะโอบกอดตัวเองระหว่างการเดินไปบนเส้นทางของการเป็น the best version of yourself กันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขบนเส้นทางที่ทุกท่านได้เลือกเดิน แล้วก็สำเร็จสมความปรารถนาของทุกท่านเลยนะครับ อ้อ แล้วก็คลิปนี้ถ้าลงไปก็น่าจะเป็นช่วง น่าจะผ่านปีใหม่มาแล้ว แต่ก็ขออวยพรขอให้ทุกท่านนะครับ มีปีที่ยอดเยี่ยมนะครับ ไม่ว่าปีที่แล้วมันจะเป็นยังไงก็ตาม ขอให้ปีนี้เป็นปีของทุกท่านนะครับ